คดีนี้ไปดูสามีภรรยากับของฝากที่ไม่ได้ฝาก
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจโทจำเนียร พื้นดอนเคงรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสน.สันเสนควบคุมฝูงชน
คุณตำรวจกำลังออกไปทำงานคุณเมียก็
โอ้ยพี่ น้ำหอมหนูหมดอ่ะตอนเย็นต้องไปงานด้วยขากลับฝากซื้อด้วยนะ
อ๋อได้ผมซื้อมาให้
อ๋อคุณเมียฝากซื้อน้ำหอมคุณสามีตำรวจก็รับฝากครับแล้วก็ออกไป วันนี้ยุ่งทั้งวันเลยครับต้องไปคุมม็อบจนลืมหมดแล้วครับว่าเมียเนี่ยฝากจนออกเวรกลับบ้านนะปวดท้องหนักมาอีกเอ้า
เออ โอ้ยน้ำหอมฝากซื้ออะได้ยัง
ยังเขายุ่งมากเลยออกมาก่อนแล้ว
โอ้ อะไรของเขาเนี่ยสงสัยไม่ได้ซื้อน้ำหอมมาแน่เลยแล้วทำไมรีบกลบเกลื่อน เอ้า ก็ซื้อมาดิ
เฮ้ยไม่ซื้อไม่ซื้อไม่น้ำหอมนี่มันสเปรย์พริกไทยไว้ปราบม็อบอย่านะ
แหม ทำอะไรให้เมียนิดๆหน่อยๆแค่นี้ทำเป็นเขิน
ไม่ได้เขินไม่ได้เขินไม่ได้ซื้อ
แหม
เฮ้ย
ทำไมกลิ่นแปลกๆอ่ะ อ๋อ คงเป็นรุ่นใหม่ซื้อมาให้เรา
ไม่ใหม่เอาตาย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 เล่นฉีดสเปรย์พริกไทยทั้งตัวเลยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยน้องเป็นอะไรเนี่ย น้องเป็นอะไรเนี่ยนี่มันน้ำหอมอะไร
นั่นมันไม่ใช่น้ำหอม
เอ้าแล้วมันอะไรอ่ะ
นั่นมันสเปรย์พริกไทยปราบปอบนั่นมันสเปรย์พริกไทยปราบปอบ เออล้าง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 วาย เอาเสียหลักเสียหลักเสียหลัก โอ้ยตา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 ยเรื่องนี้ไม่มีความเห็นอะไรมากครับนอกจากแสบเนอะ
มีเด็กน้อยคนหนึ่งตาจะปิดไม่ค่อยได้ลืม เพราะว่าเขาโดนแคนนาบิสตั้งแต่เมื่อคืน และเขามีตัวไทยประดิษฐ์แต่ไม่ใช่ปืน เพื่อนเขาจุดและลงทั้งยืนนะเขามี plan ที่เขาได้วางไว้ตอนที่ตื่นมา
ก็พกสเปรย์พริกไทยไปด้วยที่เอวหลังจากที่พักเวรก็กลับมาที่บ้านพยายามจะไปทำงานก็รีบนะครับอาบน้ำเสร็จฉีดน้ำหอมปรากฏว่าขวดมันคล้ายๆกัน ก็ไปหยิบสเปรย์พริกไทยมาฉีดใส่ตัวใหญ่เลยครับปรากฏว่าปวดแสบปวดร้อนทะเลาะกันใหญ่ก็เข้าใจผิดว่าสเปรย์พริกไทยเป็นน้ำหอม
ผมก็มีเรื่องอยากฝากให้คุณสามีพาคุณภรรยาไปหาหมอด้วยมันแสบ
ขอขอบคุณร้อยตำรวจโทจำเนียรพื้นดอนเข่งรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสน.สามเสนเจ้าของเรื่องคิดว่าน้ำหอม